ไปชน
ไม่ มันสวนกัน มันสวน
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวเจ้า พ้อข้อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทสาละวันพี่น้อง พวมตื่น ข้อยสิพาไปเบิ่ง จักผู้ใดมาหาข้อยพี่น้อง นี่ผมก็บ่ทันแห้ง ให้ข้อยฟ้าวว่าซั่น ข้อยสิพาไปเบิ่งว่าผู้ใดมาหาข้อย อยู่หน้าหมู่บ้านเด้อ มีคนดังมาหาข้อยคนหนึ่งพี่น้อง ข้อยพวมตื่นเด้นี่นะ เฮาสิไปเบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นสิให้เฮาถ่ายบ่ คันบ่ให้ถ่ายเฮาก็บ่ได้ฮู้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ข้อยก็พึ่งวึ่งคือเก่า สาระบ่มี มันอาจสิค่อนๆ สั่นๆ แหน่เด้อ เพราะว่าข้อยย่างเนาะ เพิ่นโทรมาบอกว่าฟ้าวๆ เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นสิให้เฮาถ่ายบ่พี่น้อง พี่น้อง ข้อยมีแมสอยู่เด้อ แต่ข้อยบ่ทันได้ใส่ ข้อยอยู่นะ เอ้ย ข้อยอยู่ในหมู่บ้าน ดอกอันนี้งามอีหลีพี่น้อง บ้านข้อยเพิ่นเอิ้นต้นผางบ่ ข้อยเห็น ข้อยแนม ข้อยแยง คิดฮอดบ้าน งามอีหลี เบิ่งแหน่ ขูลงพื้นเบิด งามเนาะ ดอกจำปา ดอกจำปา โอ้ ดวงจำปา
ไปทางไหนก็ขึ้นไปเลย ถ้าไปอย่างนั้นก็หมายที่มันก็คงไม่ได้อยู่ ก็ผมมาพอนานหน่อย
พ่อใส่แมสนะคะ
ฮะ
พ่อใส่แมสนะคะ อย่า
เราต้องหาที่กลับขึ้นนะ
ไม่พ่อ เราเข้าไปเส้นทาง
อ๋อ แล้ว อ๋อ วิ่งข้างล่างเนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ย เลี้ยวซ้ายจะเข้าพระราม 5 ชิดซ้าย เส้นนี้ก็ได้
โชเฟอร์ โชเฟอร์
เส้นนู้น ขึ้นทางนี้ ขึ้นทาง
ขึ้นทางนู้นก็ได้ค่ะ พระราม 5 มีทางลัดสองทาง
เข้านี่
จักสิไปไส แล่นนำเขา
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ ซ้าย วันนี้ท้องฟ้าบ่งาม
โอ้ เท่มากเลยอะ
มันจะเข้าหน้าฝนแล้วครับ
ท้องฟ้าไม่สวยนะคะ
เริ่มแล้ว เริ่มหน้าฝนแล้ว
เมื่อวานก็ตกอะค่ะอากง ตกหนักมาก
เข้าทางหลัก
น้องมาอยู่นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้วค่ะอากง
อ๋อ ก็นานแล้ว
ค่ะ
เราไม่เข้า เราวิ่งซ้าย ด้านหน้านี่มีตลาดพระราม 5 ใหญ่มาก แต่ตรงเนี้ย เดนล่าเนี่ย
เดนล่าตรงนี้เหรอพิมพ์
แม่นแล้ว
แต่พี่มันเก่ง มันมีไหวพริบปฏิภาณดี
<laughs> หนูนี่ไม่มีอะไรเลยค่ะอากง
เดี๋ยวพ่อ เราขึ้นสะพานสูงแล้วเราก็วนไปส่งพี่เขา ตรงนู้นเราไม่ต้องลงตรงไอ้ปิ่นเกล้าพ่อ เราขึ้นไปเลย ขึ้นสะพานแล้วมันจะไปวนด้านล่าง แล้วออกไปถนนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วไปกลับรถ นี่ไง
พระราม 5
ราม 5
โอ้ ตลาดใหญ่อะค่ะ
ราม 5 เนี่ย ตลาดเนี้ย เบอร์เกอร์อร่อยมาก
มาบ่อยปะ
40 บาท เอ้ย 49 บาท
มาบ่อยไหม
แม่น แม่น เคยเข้าไปกิน เราขึ้นสะพานเลยนะคะ ตรงซ้ายมือเนี่ยเป็นวงเวียนพระราม 5 บรมราชชนนีรัตนทิเบศร ด้านล่างสะพานเนี่ยเป็นวงเวียน
ข้างหน้านี่ไงที่ไปทางนี้ไงที่
ที่พ่อไปทำฟันนะคะ
ไปปากเกร็ดไง ไปไหนก็นี่ออกทางนี้เลย
รัตนทิเบศร เส้นนี้ทำสวย เลี้ยวซ้ายอะ
โอ้
แม่น้ำเจ้าพระยาไง
นี่แม่น้ำ
นี่ไง
สวยมาก
อันนี้เป็นหัวพระราม 5 ได้ที่เขาค่ะ
ไม่เคยมาเลยอะค่ะ
เลี้ยวซ้ายจะไปนนทบุรี ไปตรงมันจะไปติวานนท์ พระราม 5 สะพาน เดี๋ยวไปกลับรถเอาข้างหน้าคนพูดมันอะไร
เดี๋ยวพี่จะถ่าย
สีม่วงๆ นะ แมงบ้ง
พี่น้อง
แมงบ้ง
เจ้าของรถไฟฟ้าถ่วงรถแมงบ้ง
อันเด
ท้องฟ้าไม่สวย
อ๋อ นั่นไง มันสวนกัน
ไม่ชน
ไม่ มันสวนกัน มันสวนกัน
นี่สายสีม่วง เจ้าของรถไฟฟ้านั่งอยู่ตรงนี้ ข้อมูลเป๊ะมาก อากงฟังเป็นโซนเหรอ <laughs> อันตามกันอากง ติดเลยจ้าวันนี้
ไอ้รถไฟฟ้าที่มันวิ่งวิ่งกันในใต้ดินกับเหมือนกัน มันไม่เหมือนสมัยเก่า มันต้องไปรอหลีก เดี๋ยวนี้ไม่มีรอหลีกกัน
ไม่สับรางละ
อ๋อ
มันมีบางที่มันสับราง
แต่รถไฟเนี่ยที่สมัยเก่าไง ต้องรอหลีกไง
อ๋อ
บางทีไปอยู่ไอ้กลางทุ่งรอชั่วโมงกว่า
ค่ะ
กลางทุ่งเลยนะ
อ๋อ รถไฟระบบราง
สมัยก่อน
ระบบราง เรากลับรถนี่ต้องชิดขวานะเนี่ย
นี่ไงกลับรถข้างหน้าพี่
ไปลงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเข้า เรายกเลี้ยวค่อยๆ เขาเห็นแล้วก็
กลัวสาย
เดี๋ยวก่อน บนสะพานไม่ได้ บนสะพานนี่ห้าม
ห้าม
ห้ามสลับทาง
ห้ามแซง
ท้องฟ้าสวยอยู่นะ
แล้วเราก็
ชอบแบบนี้
ลงแล้วก็เปิดยกขวาไปแล้วก็ค่อยๆ
ไอ้มันสามถุงอะ
ถึงแล้วค่ะ น้องซื้อของมาให้
มันคนละสามกล่อง แล้วก็กล้วยคนละหวี
ซื้อมาให้เยอะจัง พี่กินไม่หมดหรอก ถึงแล้ว
โอเค
เดี๋ยวน้องต้องไปส่งอากง
เอาล่ะ ตอนนี้รู้ทางแล้ว เดี๋ยวว่าจะมาหลอกเอาไปขาย
ใครรู้ทาง สเต็ปเลี้ยวรถ พี่น้อง น้องซื้อของมาฝาก มีกล้วย ฮู้อีกว่ามักกล้วย แล้วก็มีหมากอึต้ม ของถืกใจเลยเด้นี่ ม่วนเสย <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณอีหลี ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเด้อพี่น้อง ขอให้ Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อ ขอบคุณน้องสาวลาวใต้ไทพิมพ์ชาแนล <laughs> พี่น้องไปแล้วเด้อ กะฝากเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้แน่ ไปขี่รถนำน้องเล่น ນ້ອງຖາມວ່າ ເຈົ້າຢ້ານຢູ່ບໍ່ ຂ້ອຍຂັບນີ້ ເລີຍບອກວ່າຊິຢ້ານອີ່ຫຍັງ. ນ້ອງເກັ່ງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ໄປກັບອາກົງ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍືດເຍື້ອຂ້ອຍອະ. ຂອບຄຸນອີ່ຫຼີເດີ ຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ຂອບຄຸນພາສາໄທ ຂອບໃຈພາສາລາວ ສະຫວັດດີພາສາໄທ ສະບາຍດີພາສາລາວຈ້າ. ຂໍ Happy ລາວໃຕ້ໄທສາລະວັນເດີ. ໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ. ຂອບໃຈເດີນ້ອງພິມ ຂອບໃຈເດີອີ່ຫຼ້າ. ຝາກພີ່ນ້ອງໄປຕິດຕາມເພິ່ນແດ່ເດີ. ສະບາຍດີພິມຊາແນວ. ຂອບຄຸນພາສາໄທ ຂອບໃຈພາສາລາວ.